สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar อีกครั้งครับ วันนี้ผมเพลงนะครับ บอกได้เลยว่าวันนี้โอ้ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะฮะ กับสุดยอดไฮเปอร์คาร์ที่เพิ่งมาเหยียบผืนแผ่นดินไทยสดๆ ร้อน ๆ เลยนะครับ หลาย ๆ คนอาจจะไม่คุ้นเคยกับแบรนด์นี้นะครับ แต่นี่คือ GMA T50 หรือย่อมาจาก Gordon Murray Automotive T50 นั่นเอง หรือบางคนเรียก Gordon Murray T50 นะครับ ไม่ว่าจะเรียกอะไรก็ตาม นี่คือไฮเปอร์คาร์3ที่นั่งนะครับที่ทำขึ้นมาเพื่อสืบทอดต่อจาก McLaren F1 นะฮะและต้องบอกเลยครับว่านี่คือหนึ่งเดียวในประเทศไทยของเรานะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมมาเลยครับชมความสูงคันนี้กันเลยครับผม คันนี้ต้องบอกเลยครับว่าสุดยอดมาก ๆ เพราะว่าเป็นรถไฮเปอร์คาร์ที่ผลิตเพียงแค่ 100 คันทั่วโลกเท่านั้นนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นนักสะสมไฮเปอร์คาร์ที่แบบระดับโลกจริง ๆ ที่สามารถซื้อคันนี้ได้นะครับ ดีไซน์ต่าง ๆ นะครับ คุ้นเคยกันไหมครับว่านี่หน้าตาเหมือนกับ McLaren F1 เลยนะฮะ เพราะดีไซเนอร์คนที่ดีไซน์ Gordon Murray คันนี้ก็ชื่อ Gordon Murray นั่นเองครับ และเป็นครั้งแรกนะครับที่ Gordon Murray มีชื่ออยู่บนแบรนด์ไฮเปอร์คาร์ของตัวเองเลยนะฮะ ก่อนหน้านี้ท่านเคยดีไซน์ McLaren F1 มาก่อนเป็นไฮเปอร์คาร์3 seater 3 ที่นั่งนะครับ ซึ่งเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลก และณวันนี้ยังคงเป็นรถ NA ที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนออกมาก็ไม่สามารถทำลายเขาได้นะครับ เพราะหลังจากนั้นเป็น Bugatti นะครับ Koenigsegg ก็จะเป็น Twin Turbo หมดแล้วนะครับ โอ้โห แล้วดูดีไซน์ตรงนี้นะฮะ ข้างหน้านี่แบบโอ้โหลู่ลมสุดๆ คันนี้ออกแบบ Aerodynamic ที่ล้ำที่สุดจริงๆนะฮะ body ทั้งหมดคันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะครับ ถึงแม้มีการ paint สีนะฮะ น้ำหนักเบามากๆ เขาบอกกันว่าคันนี้เป็นรถเครื่อง V12 ที่เบาที่สุดในโลกนะครับ น้ำหนักเพียงแค่ 986 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ เนื่องจาก body ทั้งหมดเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลย ไม่ว่าระบบเกียร์อะไรทุกอย่างเขาทำให้เป็น lightweight ถึงที่สุดจริงๆครับ และต้องพูดเลยครับว่าไฟยังเป็นคาร์บอนเลยนะครับ โชว์ให้เห็นชัดเจนเลยว่ารถคันนี้มันคือรถ lightweight ไฮเปอร์คาร์เป็นอะไรที่อึ้งมากๆเลยนะครับที่รถระดับนี้ที่มีแค่100คันในโลกมาอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยของเราในตอนนี้เลยนะฮะซึ่งเพื่อนๆสามารถมาดูคันจริงได้แล้วนะครับที่ Bangkok International Motor Show นะครับในวันนี้นะฮะมาดูกันได้เลยอยู่หน้าฮอลล์เนี่ยและนี่ต้องพูดอีกอย่างนะครับว่าในส่วนของราคาของคันนี้นะฮะ3ล้าน US ดอลลาร์ประมาณ100กว่าล้านร้อยต้นๆนะครับถ้าคูณภาษีนำเข้าประเทศไทยคูณไปก็ 300 กว่าล้านบาทนะครับและคันนี้นะครับดูด้านข้างนี่จะเห็นเลยฮะโลโก้ Gordon Murray Automotive นะฮะที่สำคัญเห็นกระจกด้านข้างไหมครับกระจกเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะฮะเขาเป็นกล้องนะฮะไม่ใช่กระจกมองข้างแบบธรรมดานะครับสำหรับคันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะครับแน่นอนประตูของเขานะครับเป็นแบบ Butterfly Door นั่นเองครับซึ่งพอกดปุ่มปุ๊บประตูก็จะลอยขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับแม้กระทั่งฝาคลุมห้องเครื่องทางด้านหลังก็จะลอยออกมาโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นรถที่โคตรหล่อจริงๆนะฮะและสังเกตเห็นนะครับกระจกของเขาจะเป็น 2 ชิ้นนะครับซึ่งเวลาเปิดเนี่ยจะเปิดได้เฉพาะชิ้นด้านล่างนะครับทำให้เรานึกถึงพวกรถที่เป็นรถแข่งจริงๆ หรือรถไฮเปอร์คาร์ที่แบบดิบๆมากๆนะครับอย่างพวก McLaren Senna อย่างเงี้ยและคันนี้นะครับมี roof scoop ด้วยนะครับและตรงข้างบนของบานประตูนะครับก็จะเป็นกระจกใสอีกเช่นกันนะครับโอ้โหคันนี้นี่คือยานอวกาศ มากๆตำแหน่งการขับครับต้องพูดเลยว่าคันนี้พิเศษเพราะว่าเป็นรถที่ตำแหน่งนั่งของคนขับอยู่ตรงกลางเลยนะครับในโลกนี้นะครับรถซูเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์หรือรถอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ตำแหน่งขับอยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะมี McLaren F1 นี่ original เลยซึ่งดีไซน์โดยเจ้าของของแบรนด์นี้ก็คือ Gordon Murray นั่นเองครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็รอมาอีกนานมากๆเลยครับเป็น 20 กว่าปีเลยนะครับจนออกมาเป็น McLaren Speedtail นั่นเองครับและคันนี้ครับ Gordon Murray T50 นั่นเองซึ่งต้องพูดเลยครับท่านเจ้าของคันนี้นะครับได้ซื้อทั้ง Speedtail ซึ่งหลายๆ คนก็น่าจะเคยเห็นคลิปกันแล้วนะครับแล้วก็มีคันนี้ด้วย ซึ่งก็บอกกันว่าตำแหน่งตรงกลางเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สามารถขับได้ดีที่สุด ต้องพูดเลยครับว่าไฮไลท์ของคันนี้นะครับคือเครื่องของเขาครับเพราะเขาคือเครื่อง V12 NA เน้นย้ำอีกทีนะครับคันนี้ไม่มี turbocharge นะครับซึ่งให้แรงม้าสูงสุดถึง 663 แรงม้านะครับกับตัวเลขนี้คือบ้ามากๆ เป็นรถที่เป็น V12 NA ที่แรงแบบบ้าคลั่งมากๆเลยนะครับและเครื่องของเขาที่เบามากๆหนักเพียงแค่ 180 กิโลกรัมเท่านั้นนะฮะถึงทำให้รถคันนี้น้ำหนักรวมอยู่แค่ 984 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญอันเนี้ยน่ากลัวเลยครับรอบเขาลากไปสูงสุดถึง 12,100 รอบต่อนาทีนะครับซึ่งต้องพูดเลยว่าแค่ฟังเสียงดูนะครับ V12 NA ขับไปลากรอบยาวๆถึง 12,000นะฮะบ้าไปแล้วครับผมต้องบอกเลยครับว่าไฮไลท์ที่สุดของคันนี้จริงๆเนี่ยคือนี่ครับพัดลมครับรถอะไรมีพัดลมใช่ไหมฮะนี่คือรถที่เป็น fan car ครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังเลยว่าทำไมรถคันนี้ถึงต้องมีพัดลมเพื่ออะไรกันแน่ เดี๋ยวไปดูกันครับ พัดลมตัวนี้นะฮะที่อยู่ทางด้านหลังลด drag ลงได้ถึง 12.5%เลยครับ เท่ากับว่าจะช่วยเพิ่มแรงประมาณ 49 แรงม้าได้เลยทีเดียวนะครับ และช่วยเพิ่มแรงกดหรือ downforce นะครับในระบบเบรกเดนในสูงถึง 100%และสังเกตเห็นไหมครับว่าตรงด้านหลังของพัดลมตรงนี้นะฮะเป็นคาร์บอนนะครับเป็นรถที่ออกแบบแล้วล้ำขึ้นไปแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยจริงๆนะครับแล้วก็Gordon Murray นะครับมีการออกแบบตามหลัก aerodynamic เลยนะครับโดยมีสปอยเลอร์ด้านหลังแบบ dynamic เลยนะฮะแล้วก็มีโหมด aero ทั้งหมด 6 โหมดนะครับที่รู้จักกันในชื่อ 1 Auto นะครับ 2 High Downforce 3 Streamline 4 Braking 5 Test และ 6 คือ V Max Boost นั่นเองครับ ซึ่งประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยทำให้เพิ่มกำลังของรถเป็น 663 แรงม้านั่นเอง และนี่นะฮะ ทางด้านข้างถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าคันนี้คือรุ่นอะไรนะครับ เขียน T50 ชัดเจนฮะ T.50 นั่นเองนะครับ ข้างในจะสังเกตเห็นว่าเขาเป็นเกียร์ manual นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นเกียร์ 6 speed นะครับ เป็น manual หมดเลย เพราะฉะนั้นนี่คือรถที่สร้างขึ้นมาให้อารมณ์ขับขี่ที่แบบจัดเต็มที่สุดในขณะที่ยุคนี้นะครับซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์เนี่ยเป็นแบบ semi-auto กันหมดใช้ paddle shift กันแล้วนะครับ แต่ Gordon Murray นะครับยังคงเป็น manual ทำให้เรานึกถึง McLaren F1 สำหรับผมแล้วเนี่ยผมมองว่ารถคันนี้คือหนึ่งในรถที่ใกล้เคียงกับคำว่าเป็น McLaren F1 ที่สุดนะฮะหน้าตานี่คือใช่เลย ด้วยความที่ผมเคยไปเห็น McLaren F1 ตั้งแต่ตอนอยู่อเมริกานะครับซึ่งดีไซน์ก็แบบสวยมากณวันนี้นี่คือการที่เขาเอาภาษาการออกแบบในยุค 90 และเอามาเป็นรถในยุคใหม่ออกมาเป็นคันนี้นี่แหละครับคือ McLaren F1 ฉบับยุคล่าสุดเลยทีเดียวครับผมและแน่นอนครับว่าระดับ Gordon Murray T50 นะครับยังมีตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น Limited อีกนะฮะมี 25 คันทั่วโลกนะครับก็คือ Gordon Murray T50S Niki Lauda นั่นเองซึ่งใช้ชื่อตำนานนักแข่ง Formula 1 ชื่อดังระดับโลกมาเป็นชื่อรุ่นเลยนะฮะซึ่งคันนั้นนะครับโอ้โหก็จะมีการอัปเกรด part aero ขึ้นไปนะฮะก็จะแรงขึ้นนะครับจากเดิม 664 แรงม้าก็จะไปอยู่ที่ประมาณ 735 แรงม้านะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวคร่าวๆกับ Gordon Murray T.50 นะครับซึ่งโอ้โหบอกได้เลยว่าโหดมากรู้สึกดีใจมากๆได้เป็นบุญตามากๆเลยครับได้เห็นคันนี้ในเมืองไทยของเรานะครับถ้าเพื่อนๆอยากมาเห็นคันจริงนะครับมาที่ Bangkok International Motor Show นะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆเลยนะครับที่ได้ให้คนไทยได้มาดูกันโอ้โหเป็นรถที่สุดยอดมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ PB Supercar นะครับและถ้าเพื่อนๆอยากเห็นผมรีวิวซุปเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์คันไหนนะครับไม่ว่าที่ไหนในโลกนะครับคอมเมนต์ข้างล่างกันเยอะๆเลยผมพร้อมจัดให้แน่นอนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ